เงินดิจิทัล 10,000 เฟส 3 มีแนวโน้มแบ่งจ่ายเป็นกลุ่มเพื่อไม่ให้ระบบล่ม โดยเริ่มจากอายุ 16 ถึง 20 ปี ใครอายุเท่าไหร่บ้าง คอมเมนต์รายงานตัวกันด่วนเลยนะคะ สวัสดีค่ะพบกับบุ๋มในช่องมัมมี่บุ๋มบิ๋มนะคะ ซึ่งคลิปนี้เรามาอัปเดตนะคะ ความคืบหน้าเกี่ยวกับโครงการแจกเงินดิจิทัล 10,000 เฟส 3 นั่นเอง ก่อนไปรับชมนะคะ ใครยังไม่เคยกดติดตามฝากกดติดตามเป็นกำลังใจให้ด้วย และถ้าเกิดว่าใครที่ดูคลิปนี้คิดว่าดีมีประโยชน์บุ๋มฝากกดแชร์ไปให้ด้วยนะคะ ทางด้านเว็บไซต์ประชาชาติธุรกิจนะคะ มีการลงเอาไว้แบบนี้เลยนะคะ เขาบอกว่าแหล่งข่าวจากกระทรวงการคลังเปิดเผยนะคะว่าการแจกเงินดิจิทัล 10,000 เฟส 3 สำหรับกลุ่มคนที่อายุ 16-59 ปีขณะนี้คณะอนุกรรมการเนี่ยอยู่ระหว่างการพิจารณาผ่อนปรนเงื่อนไขรายละเอียดบางอย่างเพื่อให้การใช้งานเนี่ยสะดวกมากยิ่งขึ้น รวมไปถึงส่วนในการของการนำวงเงินนะคะของร้านค้าเนี่ยไปใช้ต่อนั่นเองนะคะ จากเดิมจะต้องเป็นร้านที่เข้าสู่ระบบภาษีนะคะ อันนี้ก็คือเป็นร้านทั่วไปก็เข้าได้นะคะ แล้วก็สามารถนำไปแลกเงินสดจากธนาคารได้เลยนะคะ ไม่ต้องรอในช่วงระยะที่ 2 นั่นเองนะคะทางก็มีการแยบๆออกมานะคะ ว่าคนกลุ่มคนอายุ 16 ถึง 20 ปีเนี่ยจะได้เป็นกลุ่มแรกของเฟส 3 นะคะ ซึ่งคาดว่าจะเริ่มใช้ในเดือนพฤษภาคม 68 นั่นเองค่ะ ทางด้านรัฐมนตรีว่าการกระทรวง DE นะคะ ก็ประสานเสียงทดสอบระบบ Payment เชื่อมธนาคารพาณิชย์ทั้งระบบเลยนะคะ ในเดือนมีนาคมนี้ค่ะ เปิดช่องทางนะคะให้ใช้จ่ายเงินได้ง่ายขึ้น ทั้งร้านค้าและก็กลุ่มประชาชนนะคะ ก็มีการหวังจูงใจนะคะ รายย่อยเข้าสู่ระบบเศรษฐกิจนั่นเองนะคะ เข้าสู่ระบบเพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะคะ ก็เป็นข้อมูลจากแหล่งข่าวกระทรวงคลังนะคะ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นให้ทุกคนนะคะพี่ป้านาทุกคนนั้นนะคะ รอความชัดเจนนะคะ จากกระทรวงคลังโดยตรงนั่นเองค่ะเอาละค่ะสำหรับคลิปวิดีโอนี้ใครมีคำถามสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมเรื่องใด คอมเมนต์พูดคุยกันมาด้านล่างได้เลยนะคะเดี๋ยวผมไปหาข้อมูลแล้วก็มาทำเป็นคลิปให้สำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ